ลบกา เป็นสี โอ้เรามันเดินเตะปืนอะไรขึ้น
เองเป็นที่แบบ
เก็บ
ถูกแม่
เราได้แต่ เราเส้น
กัดเอาดักเบียดเราเอาอัน จับ
เรานี่นิ่งทง
สองสองสองนี่เด้งเลยนะ
เรา
อันนู้นตุ้ยนะคนคนเคยเก่ง
บาดจะมาไปเราเนี่ย ไม่สนเสื้อไรแล้วเราเส้นเลขเลยนะ
คนเจ้ามันที่เล็กเล็กจะบายเลยคนเจ้าละง่วงนะบึ้งไปที่
ค่ะ ก็ ประทับร่างหลวงปู่สวงนะคะ ก็เขียนลายเซ็นนะคะ เขียนยันให้กับญาติโยมนะคะ ที่มา ต้อนรับ
เอาเส้นด้วย
หลวงปู่นะคะ
ปริศนาไปเลย
อ๋อจุหลวย
โจจะเรา อีกโลไงร้อยเจ้าจานมือมวยนั้นปริศนาไปเลยเอา
อีกแล้ว
ฝึกไปเลยคนเจ้า
อืม
เสียจอจานตัวเลขมวยมวยไหน
งวดที่แล้วก็เขียนจอจานตัวเดียว อันนี้ก็เจาะรูจะยังไงเนาะ
เจาะรู
เจาะเจ็ด
อันนี้เจาะรูใช่ไหม
อืม
เจาะรู
เจาะรูให้
ลูกเอาเด็กภาษาไทยเนาะลูกเอาประเทศสักแม่ก็ได้
เจาะรูให้5 รูนะคะ
5 รู เจาะรู
เจาะ โหก
6 รูหรือเปล่า
หกเนาะ
จ้ะ
6 รูก็ เราไปเจาะเจริญนี่เลยไปเจริญปี 7ที่แล้ว
ตายแล้วยินแต่งูเขาอยู่เนาะปริศนาอีกแล้ว
หัวปริศนาเนี่ย
พระรูปเสด็จ
เจาะรูให้8 รูนะคะท่านผู้ชม
ช่วยจับตัวลงนะ ช่วยตัว
จ้ะ
เดี๋ยวก็เรามา
เราเอาเธอแคลงค่ะ
มันเซ็นแต่
ปริศนาจะให้มันตรง
8 รูค่ะ
8 9 8
8 ใบ
8 0
โนข้างลือข้างกรมเด้งข้างลือ
ไม่จะ8หรอไม่เพียง8
ข้างลือ
88
8 8
8 0
80 88 88
7
7 7 8 8 8 ลูกเอาเรียนจับ
ที่ลงล่างเลยเตียงคนเจ้ามึงเองจะหรอ
ลูกเอา มันลูกเอา ច្បាស់ច្បាស់ឲ្យកូនចៅកូនចៅមានជាងងងទៅទៀត
ក្រណាស់ ក្រណាស់អូយ
តាមទីកូន អយជាទេឡោះ
ทุกครั้ง พูดหน้าตานี่ ทุกครั้งเหนื่อยมาก
มีแก้ มีแก้
กินดีอยู่ดีเนาะ
อยู่ดีมีสุข
อยู่ดีมีสุข
เด็กเราเจ๊
ยันหลวงปู่
ยันเอาอ้อยยันป้องกัน
ป้องกัน
หมบอาบ
ตัวเราบอลเล่
อยู่ดีมีสุข ดีดีดี
28ใช่ไหม28 28นี่28นี่28
98ก็ได้ 08ก็บาน 08ก็บาน
98กบาน
จ้ะอันหน้าก็ได้8นี่ชัดมาก ลูกกระเดาหนู
ห้าหนึ่ง
เอากัน เอาเลือกหมด
โยน
เลือก
โยนมาให้หนึ่งอัน
เลือกเลย
นั่นตัวไหน500 500นะคะท่านผู้ชม นะคะเป็นลายเส้น
หลานให้
เฮ้ยโอ้ยอยู่ดีมีสุขไปกับลูกเอาอ้อย แม่ กระดาษสีเขียวได้กระหอมเตากระหอมมันเป็น
ไม่ได้ค่ะสีน้ำเงิน
สีน้ำเงิน สีมัวแต่กระหอมต่อ
กระหอมต่อ ก็หมดสี
นี่มนเอาอะ
บ้านไหนเหรอ
ลูกเอา สงสัยลูกเอาเรมอนคนเองจ้ะถ้าบังคลุนยมไม่ทันแจ้ง ใส่ลูกเอา เนี่ย แบบสดทาร์สดอันนี้นะ มอนลูกมอนลูกเอาจ้ะ
มันอยู่ตรงนี้แหละดู
หอยยมแต่ยม เพลงทุ่ม ไหน
เรามือกวนเจ้ามือจะได้นะ การมาโชว์เลข
มายังไงไปยังไง
49
ยังไม่รู้เลยแต่ว่าหลวงปู่โยนคำหมากไปที่ว่าวนะคะหลวงปู่โยนคำหมากไปที่ว่าวบอกว่านี่เราเฮ้ย
เราเฮ้ย
นี่เราเฮ้ยอ้อย
49จ้ะ
ไม่รู้ปู่
ปู่โยนใส่ตรงไหนคะ
โยนใส่ตรงไหนคะโยนใส่ตรงไหนคะแม่ไหนโยนใส่ตรงไหน
นี่ตึกกลางดูเตโยนเตรา
ตัวไหนเนาะตัวไหนคะ
ตัวไหนคะแม่
ดักตรง
นี่49เนี่ย
49
โยนอันนี้มา
ตัวไหนแม่
นี่แหละ
49
9เหรอ
49
9นี่ก็9อะไร
ตัว
เป็นตัวไหนคะแม่
49ไหม
ตัวเดียวกันเลย
ตัวเดียวกัน
ไม่แน่ใจ
49
แม่เป็นตัวอะไร
เดี๋ยวโจรโจรก็นู้ตึกลู
ใช่ไหม
นี่ตึก
หรือเลข9
ตึกลูกก็โจรมาไตรมันก็
49
วันไหน
ได้
9หรือ6
หรือว่า69
9 46
69
แต่ปูเจาะด้วยเนาะ เจาะกี่รูหรือแปด
แปดเจาะแปดรู
แปดรู
เจาะแปดรูแล้วก็มาเขียนเลขแปดในทางซ้ายมือ
88
จ้า
แปด
แปด
8รูกับ88บอก
ดูหมดหรือยังแล้วฝั่งนู้น
นี่กี่โยนในมาร์ค
ก็
นี่โยนมาใส่เลขแล้วก็มีเลข500นะคะ มีเป็นเลข500ไทยนะคะท่านผู้ชม มี500ไทยก็ แล้วก็49ใช่ไหม49ไหมแม่
49
49ใช่ไหมแม่
จ้าจ้า
เราไทยน่ารักไหม
ตอนนี้พูดเขมรอีกรอบหนึ่งได้ไหมคะอาจารย์เอกพูดเขมรอีกรอบหนึ่งได้ไหมคะแปลให้หน่อย
ฟ้าอยู่ไหนฟ้า
แปล เออ
ให้อันนี้ก็โยน
อาจารย์เอกนี่ประทับร่างหลวงปู่นี่ไม่รู้จะเขมรเลยนะคะ ไม่รู้สักคำเลยนะคะ
88
ใช่เขียนให้แล้วโอ้ยเฮ้ยแล้วก็โยนไป
ตัวนี้อะไรเป็นยัน
เขียนตรงไหน
9
เมื่อกี้นี้อาจารย์เอกพูดภาษาเขมรนะคะเซนออยเฮ้ยว่ะแล้วก็โยนคำหมากไป
49 46
อามาก็มุยของมุย
แล้วก็49ก็88มี88 088
ในว่าวนี่ชอบในว่าวนี่แหละ
จะมือหนูจะปล่อยมือ
อาจารย์เอกว่าเป็นตัวไหนคะ
อาจารย์เอกลองถ้าเลขเคยเข้าเลขปู่
น่าจะ49ที่แกเคยชอบเขียน นั่นก็น่าจะเป็น3 388
388
แล้วก็5ใน500
388
388ในปากกาในกระดาษมาจะเขียน
49น่าจะมีแค่นี้นะ
ใน
สามคู่
กระดาษ
อันนี้ก็ตัวเดียวกัน
น่า
เอาปากกาจด
น่าทางตรง
จดแบ่งปันกันเลยเนาะเลขจะได้ไม่นั่นเนาะมีก็ได้มันไปเอาดูเลยแบบก็มี49
จับซ้อนในกระดาษ
500กับ388จดเลยจ้ะ
388
แล้วก็อะไร388บอก
500
500
แล้วก็49
49
ไอ้3ตัวก็ไปตัดเอาเนาะ88 00แต่05ก็สวย ที่ในนับเป็น
เอาปากกาแดงก็ได้จ้ะ
มันไม่มือแล้วมันหมดแล้ว
49เนาะตา
ก็ยังไม่หมดหรอกเนาะทุก
ไม่รู้ดอกเด้อไม่รู้ดอก ดูเอาไหม
ได้จ้ะ
ค่ะ ค่ะหน้าค่ะ ท่านผู้ชมก็ที่เลขปู่เขียนให้นะคะ ก็เป็น 49 นะคะ แล้วก็ 388 นะคะ แล้วก็ 500 นะคะ ท่านผู้ชม ก็มีอยู่เลขตัวเดียวนะคะ กลับไปกลับมา ค่ะก็
เต็กใบแล้วก็
กับเลขอะไร
ได้แล้วบ่
ได้แล้วค่ะได้แล้วค่ะ
อันนี้แม่เอาไปเด้อ
เลขออนไลน์หรือเอา เลขออนไลน์ ตัวมือนักหน้ากินแจ้งลิงเลขออนไลน์จะเดินตั้งไงอ่ะ จริงเลขออนไลน์
ตัวเดียวเนี่ยหวยตัวเดียวเนี่ย88กับ50กับ49เนาะ กลับไปกลับมากลับไปกลับมาเขียนยังไงก็กลับไปกลับมาก็ตัวเดียว
ถ่ายตัวไหม
ได้ตัวไหนกันคะ
ได้ไหมอยู่ข้างล่าง49บ่
49บ่
เรายายเขาได้
อยู่ข้างนอกไม่ได้เข้าไป
ตาเลยเนาะ500อ่ะ ชอบมาก
พี่ชอบตัวไหนคะ
ชอบ50
ชอบ5พี่ชอบ500ใช่ไหม
กับ49 49 ไอ้49ที่ว่าคายหมากแล้วเอาโยนใส่นะ
โยนใส่ใช่ไหม49
จ้ะข้างบน4กับ9เอ้ยเลข9กับเลข6
เลข6ตัวเดียวกัน
49 46
แต่ว่าปูก็เจาะรูให้8รู
80
88นี่
80
80ไหม
8แล้วก็เขียนเอ้ยเจาะ8รูแล้วก็เขียนอีก เขียนเลข8อีกตัวนึง
เขียนเลข8อีกตัวหนึ่งก็เป็น88ไหม
88 82 28
088ไหม388
ไม่แน่ใจประกบเอา
ไม่แต่พี่ชอบจริงๆตัวไหนของพี่ที่พี่ชอบ
500
500กับ49นะคะ500กับ49นะคะท่านผู้ชม
เพราะว่าตรงกับเลขลูกชายบอก
ลูกชายบอกตัวไหนคะ
มาเห็นสะดุดตาเลย ลูกชายก็เธอแน่ก็เธอเก่าเหมือน
50ใช่ไหมอ๋อ50นะคะ
10 เดือนเอง
กี่อ๋อยังไม่ถึงขวบนะคะ10 เดือน
ตอนที่เขาบอก02เขาก็ทำมือ
10 เดือน
ซื้อ02ถูก500
ค่ะ
เน้นล่างเลย550
พี่ได้500เลย
500
งวดที่แล้วนะคะ550อู้
ลอตเตอรี่3ใบ
อู้ ลอตเตอรี่อีก3ใบนะคะ
02นะ
ยี่ตรงก้นก็ไอ้กระดา
ก็เป็น FC ที่ได้มีโชคมีลาภกับหลวงปู่นะคะ งวดนี้บอก0550
เขาทำมืออย่างนี้
เขาทำมืออย่างนี้ในทำยังไงคะในอ๋อ ยกอ๋อเขาทำอย่างนี้เนาะ ค่ะ
พูดอ้อแออ้อแอ
กำลังหัดพูดแต่พูดยังไม่ได้นะคะ
อย่าง
อืม
ห้าอะไรเขากำลัง
แต่ก็ทำมือใช่ไหม งวดที่20ก็ทำมือเหมือนกันใช่ไหมคะค่ะ
นี่ได้ครับ
มีเกศา
มีเกศามีเส้นผมหลวงปู่นั่นหาไม่ได้แล้วรุ่นนี้รุ่นเดียว
มีจีวร มีจีวรด้วย
มวลสาร มีทั้งผ้าขาวหลวงปู่ข้าวหลวงปู่
อาจารย์ก็ท่านใดที่มาร่วมงานวันนี้นะคะ ก็จะได้รับเหรียญนะคะ เหรียญของหลวงปู่นะคะ มวลสารนี่แน่นมากนะคะ ของหลวงปู่สวงจริงๆเลยนะคะ ค่ะ มีทั้งเกศาแล้วก็จีวรของหลวงปู่นะคะ แล้วก็ข้าวนะคะ ที่หลวงปู่เกี่ยวกับมือเลยนะคะ รุ่นนี้ไม่มีที่ไหนนะคะที่เดียวหมด
ก็มารับเหรียญจากหลวงปู่ เหรียญหลวงปู่เป็นเหรียญที่
คนที่มาที่นี่คือมีบุญอย่างเดียวนะคะ ที่จะมา
นะ เจียงรีบมาเด้อเจียงยังไม่ได้
ค่ะ
ช่างก็อยาก
อืม
เหรียญที่มีเกศาหลวงปู่ด้วยเด้อนี่ มวลสาร แล้วก็มีผ้าขาวด้วย เอาไปอัดกรอบเด้อบัด เอาไปอัดกรอบ
จ้า
มาเด้อนานเต็มบ้านมาอยู่เด้อ
ค่ะท่านผู้ชมก็สรุปตัวเลขให้แล้วนะคะวันที่1 กรกฎาคมนะคะ65นะคะ
จดไปเลย จดยังอยู่ ไปแล้วจุดหนึ่ง
ก็เลขที่หลวงปู่เขียนให้นะคะ ในว่าวแล้วก็กับผ้าขาวนะคะ ขององค์หลวงปู่สวงนะคะ ท่านผู้ชมก็จะเป็น500นะคะ500ไทยเนาะ แอดก็ถอดออกมาให้เป็น500เขียนให้ 500นะคะ
ผ้าขาว
ผ้าขาว ที่พาดบ่าขององค์รูปเหมือนหลวงปู่สวงนะคะ แล้วก็388นะคะ388แล้วก็เจาะรูให้อีก8รูอะไรนี่แอดก็ ใครมีบุญก็ช่วยบอกแอดด้วยนะคะ ท่านผู้ชม ก็น่าจะเป็น8หรือเปล่า88หรือ80นี่แหละค่ะ แต่ก็เป็น388นะคะ ก็อย่าลืม28ด้วยนะคะ แล้วก็มีที่โยนคำหมากให้นะคะ ไปตรงกับเลข49นะคะ ท่านผู้ชม เขียน49ให้นะคะ ค่ะ นี่ก็ขอให้เป็นแนวทางนะคะ ท่านผู้ชมเป็นแนวทางนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก็ขอให้มีโชคมีลาภนะคะ สำหรับคลิปนี้เราก็ต้องจากลากันไป กับตัวเลขมงคลนะคะ ท่านผู้ชม
189
ค่ะ สวัสดีจ้ะ